ก็สวัสดีครับผู้ชมนะครับ หลังจากผมปล่อยกุ้งออกจากไปกักจากกักนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ผู้ชมเห็นนิดนึงเนาะนะครับที่ผมออกไว้นี่นะครับทั้งหมดนี่เนาะนะครับ ให้ผู้ชมเห็นเนาะนะครับอันนี้ผมอยู่ในน้ำนะครับผู้ชมนะครับอันนี้ผมอยู่ในน้ำนะนะครับ ผมก็จะถอนไม้ไผ่ทั้งหมดนี่เอาไปใช้นะครับผู้ชมแล้วก็ ผ้าเขียวๆนี่นะครับเนี่ยอยู่อยู่ที่มือผมเนี่ยนะครับผมจะเหยียบจมดินจมเลนเอาไว้นะครับผู้ชมเพื่อ ครั้งหน้าผมยังใช้ได้อีกหนึ่งไฟนะครับเพราะว่าสามไฟไปแล้วนะครับจะใช้ได้ถึงสี่ไฟนะครับก็เริ่มเริ่มขาดแล้วครับผู้ชมเห็นเนาะนี่ นะครับ เริ่มขาดเริ่มเป็นรูแล้วครับผู้ชมนะครับจะจะใช้แค่เหลืออีกไฟหนึ่งนะครับนี่เหลืออีกไฟหนึ่งนะครับ ผมจะเหยียบจมเลนเอาไว้นะครับผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอน ถอนไม้ไผ่ทั้งหมดนี่ไปใช้นะครับผู้ชมทั้งหมดนี่นะครับ ก็ผมจะถอนไม้ไผ่ทั้งหมดนี้ไปใช้นะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็ ผ้าสีเขียวนี่ผมจะกดจมเลนเอาไว้นะครับผู้ชมนะครับผมจะกดจมเลนเอาไว้เหยียบเหยียบจมเลนเอาไว้นะครับ ก็ คูโบต้าด้วยนะครับผู้ชมนะครับ แขนคูโบต้าที่กล้องตั้งอยู่นี่ผมก็ถอนออกด้วยนะครับนะครับ ผมก็จะไปทำอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับจะไปทำอย่างนี้อีกที่หนึ่งนะครับที่บ่อที่ผม เอาไมโครกวาดพื้นเอาไว้นะครับผู้ชมนะครับ ที่ผมกวาดพื้นเอาไว้ผมก็จะไปทำแบบนี้นะครับผู้ชมนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับไป ไปกั้นกักแบบอย่างเงี้ยนะครับผู้ชมแล้วก็เอาน้ำเค็มใส่เหมือนเดิมนะครับ เอาน้ำเค็มใส่เหมือนเดิมเนาะนะครับ ปึ๊บอ่า ก็จะให้ผู้ชมเห็นนะครับ อ่ะหมุนมาทางนี้เนาะนะครับ ครับผมก็จะแกะด้านนี้ไปนะครับผู้ชม จะแกะด้านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แกะแล้วก็เหยียบผ้าอันนี้นะครับจมเลนเอาไว้นะครับผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ใส่เสื้อขาดๆมานะครับผู้ชมนะครับ ใส่เสื้อขาดๆมาเพราะว่าลงน้ำนะครับผู้ชมนะครับ ก็จะเหยียบ ผมจะเหยียบจมเลนเอาไว้หมดเลยนะครับผู้ชมนะครับเหยียบจมเลนเอาไว้เรื่อยๆนะครับ ทุกอันนะครับ ก็จะลงน้ำอย่างเงี้ยผู้ชมนะครับบางทีทำก็ทั้งวันนะครับผู้ชมนะครับ บางทีมันก็ทั้งวันเลยก็มีนะครับ ก็จะเหยียบ ผมก็จะเหยียบผ้า ผ้าที่ผมกั้นกกเนี่ยนะครับผ้าเขียวๆนี่นะครับจมเลนเอาไว้นะครับ จะเดินเหยียบจมเลนเอาไว้ พองวดหน้าผมก็เอามาใช้อีกนะครับผู้ชมก็ดึงดึงดึงมาแล้วก็สลัดสลัดโคนออกแล้วก็เอามาใช้อีก ยังใช้ได้อีกหนึ่งรอบนะครับผู้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ยังใช้อีกหนึ่งรอบนะครับผู้ชมนะครับ เหยียบเรียบร้อยแล้ว ก็แม้กระทั่งเชือกนี้นะครับผู้ชมผมก็เก็บไปไปใช้อีกที่หนึ่งนะครับผู้ชมนะครับ ก็ต้องใช้เหมือนกันท่านผู้ชมนะนะครับ อีกที่หนึ่งผมก็ต้องใช้เหมือนกันแบบนี้แหละครับนะครับ เอามาใส่ออกไปก่อนนะครับ บางอันก็ปักลึกก็ดึงยากนะครับผู้ชมนะครับ ปักลึกก็ดึงออกยาก เรียบร้อยนะครับ ก็หลายๆท่านเขาปล่อยกุ้งทั้งบ่อนะครับแล้วก็ลงน้ำเค็มทั้งบ่อนะครับผู้ชมแต่ว่าผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับผู้ชมเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยงนะครับมันง่ายมันง่ายก็จริงนะครับผู้ชมแต่ว่ามันเสี่ยงนะครับนะครับ ผมถึงได้ทำแบบนี้นะครับคือกั้นกกทั้งหมดนะครับผู้ชมเนาะ อย่างที่ผู้ชมเห็นนี่นะครับผมจะกั้นกกทั้งหมดแล้วก็ แล้วก็เอาเอาน้ำเค็มมาใส่นะครับผู้ชมนะครับ กกน้ำเค็มผมอยู่นู่นนะครับผู้ชมให้เห็นเนาะนู่นนะครับ นะครับ <coughs> ผมจะใจเย็นๆนะครับผู้ชมเพราะว่าผมเคยทำมาทุกอย่างแล้วนะครับผู้ชมเพราะว่าการการติดเนี่ยกุ้งกุ้งที่ติดเนี่ยนะครับ สู้ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผู้ชมอาจจะ ยุ่งยากละเอียดอ่อนนะครับแต่ว่าชัวร์นะครับ นะครับ คือไม่ไม่ผิดหวังนะครับผู้ชมถ้าทำแบบนี้นะครับ ก็ความเค็มผมจะทำไว้ในกากเนี่ยอันกวักขุมกว้างๆเนี่ยนะครับ ประมาณสิบ สิบเมตรเนี่ยกว้างสิบยาวสิบเนี่ยนะครับ ความเค็มผมทำไว้แปดนะครับแล้ววันลงขึ้นเอากุ้งลงน้ำผ่านแล้วความเค็มเหลือเจ็ด นะครับเอากุ้งมาลงแล้วความเค็มเหลือห้า น้ำเค็มจะซึมลงดินนะครับผู้ชมผมอธิบายฟังนิดนึงนะครับ น้ำเค็มจะซึมลงดินไปนะครับเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นผ้าใบหรือไม่ใช่อ่างปูนนะครับ แล้วก็ สามสี่ วันต่อมานี่ ผมปรับน้ำผมก็ใช้เครื่อง Honda นะครับสูบน้ำเข้ามาแล้วก็เปิดน้ำออกไปนะครับเพื่อให้น้ำจืดไล่น้ำเค็มออกมานะครับให้กุ้งอยู่ในกากนี่ปรับสภาพให้ได้ให้ทันนะครับ ก็วันแรกหนึ่งชั่วโมงวันที่สองสองชั่วโมงวันที่สามสามชั่วโมงนะครับแล้วก็จนความเค็มเหลือศูนย์ศูนย์เท่ากับข้างนอกนะครับสีน้ำเดียวกันนะครับ นะครับสีน้ำข้างนอกกับกับในกากในสีเดียวกันนะครับ ก็ชิมดูก็รู้ว่าศูนย์ศูนย์หรือว่าความเค็มไม่มีแล้วนี่ผมถึงเอาน้ำเค็มมารองพื้นก่อนนะครับ เอาความเค็มมารองพื้นไว้ก่อนหนึ่งคันรถ หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรนะครับหนึ่งคันรถสิบล้อนะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็ ผมถึงถึงค่อยปล่อยออกไปนะครับปล่อยออกไปเพื่อความชัวร์นะครับ ความชัวร์นะครับผู้ชมนะครับก็ให้ผู้ชมเห็นนะครับว่าบ่อขนาดนี้นะครับ สองไร่กว่าๆเกือบสามไร่เนี่ยผู้ชมเห็นข้างหลังผมนี่เนาะนะครับ ให้ใส่น้ำเค็มสิบรถคันสิบล้อก็ไม่เค็มนะครับผู้ชมนะครับเพราะว่าพื้นที่มันกว้างมากมันใหญ่มากนะครับ นะครับ นี่ดีนะครับผมใส่น้ำน้อยนะครับผู้ชมเห็นเนาะผมใส่น้ำน้อยนะครับข้างบนนี่น้ำแค่หัวเข่าเองนะครับไม่ไม่เยอะนะครับผู้ชมนะครับ เพราะว่าต้องการความเค็มให้กุ้งมันติดนะครับนะครับสักสิบวันหรือห้าวันเนี่ยให้กุ้งมันติดนะครับ แล้วผมจะใช้ลูกนู้น นะครับลูกที่ผมจะจะเอาไม้ไผ่ไปชำเนี่ยนะครับผู้ชมพยายามน้ำลูกนู้นนะครับที่มีกากน้ำปลานะครับวิทย์มาใส่ลูกนี้ เพราะน้ำลูกนั้นมีความเค็มนะครับผู้ชม มันจะเป็นน้ำก่อยๆอยู่นะครับ นะครับเพราะผมจะโยนน้ำลูกนู้นมาใส่ลูกนี้เพราะว่าน้ำลูกนู้นนี่เยอะเกินนะครับเยอะเกินใส่ไม่ได้เออทำปักกกอย่างนี้ไม่ได้น้ำมันเยอะนะครับ ก็นี่แหละครับผู้ชมว่า ทำกุ้งรอบๆนึงเนี่ยคือ หนึ่งต้องมีเวลานะครับสองมีเงินนะครับสามละเอียดอ่อนนะครับสามแล้วนะครับ สี่เป็นคนช่างสังเกตนะครับ นะครับ คือสามสี่ห้าอย่างเนี่ยต้องมีนะครับผู้ชมแล้วก็มีอุปกรณ์หนึ่งแล้ว แล้วก็นะครับผู้ชมแล้วก็มีน้ำที่ดีนะครับ มีน้ำที่ดีนั่นนะครับทำไมผมถึงได้ทำประตูน้ำผมหมดเงินเกือบสองแสนนะครับตรงนี้ผมหมดเงินเยอะจริงๆนะครับผู้ชมนะครับ แต่ว่าผมค่อยๆทำเรื่อยทำทีละห้าหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งแสนสองค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หลังๆนี่ผมมาเน้นปลูกต้นไม้นะครับผู้ชมนะครับเน้นความความหมายของผมนี่คือปลูกต้นไม้นะครับ เราไม่รู้แล้วครับว่าอนาคตข้างหน้าปาล์มผมจะโลละกี่บาทนะครับจะเหลืออาจจะเหลือโลละบาทก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับผู้ชมนะครับ หรืออาจจะโลละสิบบาทก็ไม่แน่อยู่ที่รัฐบาลด้วยนะครับผู้ชมอยู่ที่รัฐบาลรู้ไม่รู้ว่า รัฐบาลจะไปที่ทิศทางไหนนะครับเหมือนรถยนต์ที่ท่านขี่ครับสักวันหนึ่งต้องเป็นรถไฟฟ้าดูนะครับว่าคนไทยบ้านเราจะใช้รถไฟฟ้าไหมอ่ะไปชมมาดูนะครับ อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยบ้านคนบ้านเรานะครับหรือ รุ่นลูกๆผมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยจะเลือกใช้รถไฟฟ้าไหมหรือจะใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มันมันเป็นอยู่กับรัฐบาลด้วยนะครับปลูกปาล์มนี่แต่ว่า สิ่งที่มันไม่เหนื่อยนะครับสิ่งที่มันไม่เหนื่อยแล้วเราลงทุนที่คุ้ม นะครับ แล้วก็ได้ผลเร็วผู้ชมสู้ปลูกปาล์มไม่ได้ครับ นะครับผมการันตีแล้วสู้ปลูกปาล์มไม่ได้แม้ตอนนี้ปาล์มจะโลละห้าบาทยี่สิบ นะครับบวกค่าสวัสดิการแล้วบวกค่าดำเนินการแล้วเหลือห้าบาทหกสิบสตางค์หรือห้าบาทแปดสิบ ก็ยังดีนะครับผู้ชมนะครับนะครับอย่าให้เหลือสองบาทกันแล้วกันนะครับผู้ชมยังไงยังไงชาวสวนปาล์มก็อยู่ได้นะครับ ก็ วิดีโอชุดนี้ก็แปดนาทีเศษแล้วนะครับผู้ชมก็สวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับเดี๋ยวผม จะถ่ายให้เห็นเรื่อยๆเนาะนะครับผู้ชมครับ